การ์ตูนมายคราฟตอน คุณครูหมูกับสตีฟ ให้เสียงภาษาไทยโดย NongNa เองจ้า อ้าว สวัสดีครับคุณสตีฟกำลังจะไปไหนเหรอครับ อ้าว สวัสดีครับคุณครูหมู ผมกำลังจะกลับบ้านครับ อ๋อ แล้วนี่คุณครูกำลังจะไปโรงเรียนใช่ไหมครับ เป็นยังไงบ้างครับกับวันแรกของนักเรียนเนี่ย นักเรียนได้ก่อกวนอะไรหรือเปล่าครับ หรือซนอะไรหรือเปล่า <laughs> อ๋อ ก็มีบ้างนะครับ นักเรียนก็อาจจะเสียงดังบ้างบางครั้งนะครับ คุยดังบ้างเพราะว่าเจอเพื่อนวันแรกก็อย่างนี้แหละครับ <laughs> ก็มีแกล้งกันบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่นักเรียนเขาก็ตั้งใจเรียนดีครับผม อ๋อเหรอครับเฮ้ยอะไรนะ
เฮ้ยอะไรนะ
ถ้าอยากดูคลิปนี้เลยก็สามารถกดได้ตรงที่รูปภาพเลยนะจ๊ะ ตอนนี้นะครับพวกเราก็ได้ทำหนัง animation การ์ตูน Minecraft อยู่นะครับผม ก็ตอนหนึ่งก็ สิบ นาทีนะครับ พวกเรากำลังนั่งทำกันอยู่ตอนนี้ก็ได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือภาคแล้วก็ตัดต่ออะไรพวกนี้ถ่ายอีกนิดหน่อยนะครับผมก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย อีอีจุ๊บจุ๊บ